ผู้ว่าเชียงใหม่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่กำลังพลเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ความปลอดภัย วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่กำลังพลเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งมอบสิ่งของสนับสนุนให้แก่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าประจำอำเภอในเจ็ดอำเภอทางตอนใต้ของจังหวัดซึ่งประกอบด้วยเครื่องเป่าลมจำนวน ยี่สิบเอ็ด เครื่องไฟฉายส่องสว่างจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อันพร้อมทั้งข้าวสารเครื่องดื่ม ชูกำลังและน้ำดื่ม เพื่อให้แต่ละอำเภอได้นำไปใช้ในภารกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าแม้ว่าภารกิจหลักของแต่ละหน่วยจะมีความแตกต่างกันไปแต่สุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางที่ต้องบรรลุร่วมกันให้ได้คือการหยุดเผาเบื้องต้นในพื้นที่เกษตรสามารถควบคุมไว้ได้แล้วมีการไถกลบจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือในพื้นที่ป่าที่ต้องเฝ้าระวัง ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันค้นหาและทำความเข้าใจกับผู้หาของป่าให้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการเผาเพื่อหาของป่าให้เป็นวิธีการอื่น แต่ยังคงสามารถมีอาชีพมีรายได้ให้เขา ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ปลูกต้นอินทนิลน้ำเป็นสัญลักษณ์ให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับธรรมชาติอีกด้วย ผู้ว่าเชียงใหม่ควงอ้ายเสียมลุงชัยและอาสาสมัครอำเภอฮอดเคาะประตูขอความร่วมมือชาวบ้านงดเผาตามแนวทางหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรา นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายศิวกรบุป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรวมถึงอ้ายเสียมลุงชัยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของชาวเชียงใหม่ร่วมกิจกรรมคิกออฟเคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราในพื้นที่อำเภอฮอดโดยภายในกิจกรรมได้มีการกระจายกำลังกันเดินไปแวะเวียนเคาะประตูบ้านเรือนประชาชนในเขตพื้นที่บ้านอาอบหลวงหมู่ที่หนึ่งตำบลหางดงอำเภอฮอดเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์พูดคุยและทำความเข้าใจกับชาวบ้านไม่ให้มีการเผาในทุกรูปแบบโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรและพื้นที่ชุมชนพร้อมทั้งเสนอวิธีทางเลือกในการปรับเปลี่ยนจากการเผามาเป็นวิธีการอื่นเพื่อสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับตนเองและคนรอบข้าง และได้ถือโอกาสแจกหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นให้กับชาวบ้านสำหรับใช้ป้องกัน ตนเองจากฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศอีกด้วย โดยกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมนำร่องที่ต้องการให้ทุกอำเภอนำไปขยายผลปฏิบัติกันให้เป็นประจำ เพราะเป็นการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านที่สามารถทำได้ง่ายๆ และเจาะลึกเข้าไปได้ถึงทุกครัวเรือน ผู้ว่าเชียงใหม่นำทีมพบปะชาวบ้านและกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์จากป่าในอำเภอฮอดพร้อมไถหญ้าข้างทางลดเชื้อเพลิงการเผาตามนโยบายเมืองฮอดปลอดการเผาเดินหน้าเข้าหาไฟ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำทีมเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่พบปะกลุ่มผู้นำชุมชนกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์จากป่าในอำเภอฮอดเพื่อหาแนวทางความร่วมมือในการลงดับเผาตามแนวทางเมืองฮอดปลอดการเผาเดินหน้าเข้าหาไฟ และร่วมกิจกรรมลดปริมาณเชื้อเพลิงณบริเวณสวนสนบ่อแก้วตำบลหลวงอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประชาชนที่วันนี้ทีมเชียงใหม่ได้ร่วมพบปะนั้นเป็นกลุ่มชาวบ้านผู้อยู่ในพื้นที่และผู้ทำอาชีพหาของป่าซึ่งกลุ่มอาชีพที่หาของป่านั้นได้มีการทำสัญญากับหน่วยงานของจังหวัดเชียงใหม่ว่าจะเข้าไปหาของป่าโดยไม่ใช้วิธีการเผาเด็ดขาดและหากพบว่ามีคนเผาก็จะนำตัวส่งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป ในการนี้นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบนโยบายแก่พี่น้องประชาชนว่าขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ดูแลป้องกันและควบคุมไฟที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งในพื้นที่ป่าพื้นที่การเกษตร จากการรับเผาเศษวัชพืชวัสดุและขยะต่างๆในพื้นที่พร้อมร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีรักษาทรัพยากรป่าไม้ ให้มีอากาศบริสุทธิ์ในพื้นที่อำเภอฮอดโดยเป็นเครือข่ายและเป็นหูเป็นตาสอดส่องไม่ให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นในปีนี้และปีต่อๆไป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำทีมเชียงใหม่ร่วมไถหญ้าข้างทางเศษ วัชพืชพร้อมทั้งเก็บขยะข้างทางเพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนงดการเผาหญ้าข้างทางลดการเผาเศษวัชพืชพร้อมเชิญชวนให้ประชาชนนำเศษใบไม้ไปขาย ให้กับหน่วยงานที่เปิดรับซื้อใบไม้ในช่วงงดการเผาเด็ดขาด
แต่ผู้ว่าเปิ้ล ปฏิบัติ แต่
แม่น
มาเคาะประตูบ้านเลยเนาะ
ปีพอนี้เชียงใหม่ไม่เผา
ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ยังบอกหูเตื้อว่าปีนี้เปิ้ลเอาจริงเอาจังนะครับในเรื่องของไฟป่าเพราะว่าอย่างครับเกิดปัญหาฝุ่นนะครับอากาศหรือว่ามลพิษ นะครับคละคลุ้งทั่วเมืองนะครับวันนี้ผู้ว่าเปิ้ลเอาแต่เดินทางมาเคาะประตูเลย บ้านเฮือนเจ้าบ้านเลยครับฝากไปถึงคนที่เผาตัวเนาะ สำหรับวันนี้ ถ้าใครยังบ่เชื่อถ้าใครยังบ่ฟังนะครับ มาตรการมาแล้วเด็ดขาด เตือนแล้วบ่ฟังติดคอกลูกเดียวครับนี่ฮะ ระวังตัวไว้ให้ดีครับ โอเคลุงชัยป้าใหญ่
ติดคอกอย่างเดียว
แม่นครับเดี๋ยวเราจะต้อง เชือดลิงให้วัวดูละ
เชือดลิงฮื้อควายดู
เออลิงควายดูเดี๋ยวจะเอาลุงชัยติดคอกก่อนอันดับแรกเนาะ
ทิ้งแน่กะ
เผาถึงวัน
เผาให้อ่ะ
เออ
หากวาดใบไม้บ้านให้ยังบอกเผา
โอเคเนี่ยฮะเป็นบุคคลตัวอย่างเนอะนี่เลยสุดยอดเลยฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะไปแจ้งผู้ว่ากรรม เพราะว่าผมหัน สามสี่วันติดติดกันว่ามันมีการเผาแตะ แถวบ้านเฮา
ใคร
เอามาเลยปะไปหาผู้ว่าไปบอกผู้ว่าเลย อ๋อผู้ว่ากำลังเคาะประตูบ้านดู กำลังฮื้อความหูกับชาวบ้านนะครับคุณท่านผู้ว่าเซมเบ้ฮะ เดี๋ยวรอสักคำนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจ้ง คือกับท่านผู้ว่าว่ามีการเผาแตะในอำเภอท้องที่สารปีบ้านเฮาขี่รถไก่หันเผาตึงวัน โอ้ยรอก่อน ไปไปเลยไปไปเลยครับผมท่านผู้ว่าครับผมลุงชัยมาแจ้งกับผมเลยมานี่เลย สวัสดีครับครับผมจะมาแจ้งข่าวให้กับท่านผู้ว่าเลยครับว่ามีการเผาแตะบนถนนสายเช่นเชียงใหม่ลำพูนเส้นต้นยาง ครับแม่นก่อลุงชัยหันตัวผมก่อ
ไข่เผา
ป้าแดงเปิ้นเผาป่าข้างท่านน่ะ ได้สองปันเหมือนเดียวถ้าเขามาแจ้งผู้ว่าได้สองปัน
เพราะอันนั้นเปิ้นเผาป่าขาย ไอ้ นี่หมาเปิ้นเผาป่าขายเมื่อเอาอย่างมาหักเนี่ย
อ๋อเผาปลานี่ได้ได้รางวัลเงินนำจับไหมครับไม่ได้
ทำอาหารใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ฮะ ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เผาป่านะ
ไม่ได้เผาป่า
ไม่ได้เผาใบไม้ข้างทาง
ไม่ได้เผาครับ
ไม่ใช่ เผาป่าอ๋อไม่ได้เงิน
อาชีพไม่ว่า
อ๋ออาชีพไม่ว่ากันนะครับใช้ถ่านไม่ว่ากัน
แต่อย่าอย่าเกินไปนะ
ทำกับข้าวทำอาหารไม่ว่ากันฮะโอ้ยขอบกับประธานสภาครับครับผมมาพริก
ไป
ทิ้งกับเตือนฮะตั้งแต่ตอนแรก
ก็หาบอกว่าเปิ้นไม่ได้เผาป่าเปิ้นเผาป่าขาย
เผาปลา
ควาย ไอ้
<laughs> มีมุกอยู่